สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันจันทร์นะฮะอยู่กับหนุ่ยเจ้าของเพจการตลาดมาราธอนนะครับแล้วก็หนังสือทางด้านการตลาดขายดีห้าเล่มนะฮะ ตอนนี้ได้ข่าวว่ากำลังล่า คนเขียนใหม่อยู่ใช่ไหม ไม่ต้องหาใครแล้วก็คุณก็ปรับปรุงของเก่าไปนี่แหละ
<chuckles> ใช่
<coughs> นะ
แหม ก็อยากจะได้คนใหม่เพิ่มอาจารย์
เออมันมี เพราะว่าบางอันเนี่ยมันก็ บางทีเขียนไปหลายปีแล้วมันล้าสมัย
ครับแต่ได้
นะ
ได้ไอเดียอาจารย์แล้ว
มีเทรน
ต้องเอาเล่มมาเขียนเป็นเวอร์ชันสอง
เออ
ขอบคุณอาจารย์มากได้ไอเดีย
เออเอา Generative เอ ไอ อะไรพวกนี้เข้ามานะครับ
ครับ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยขณะที่ผมกำลังไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์อัดไลฟ์ไป
ครับ
ไอ้ยูทูบผมอัดนะ ดึกๆนะ <coughs> ระหว่างที่แขกรับเชิญเนี่ยไม่ใช่แขกกับพวกกันเนี่ยคุยกันเนี่ยผมก็เปิด
อืม
Facebook ไปด้วยนะ ก็ได้เห็นข่าวข่าวนั้นมาตอนดึกนะ มาตอนห้าทุ่มได้นะ ก็คือเซ็นทรัลเนี่ย
ครับ
ซี อาร์ จี Group อ่ะก็ ซี อาร์ Group อ่ะนะก็คือที่เกี่ยวอาหารนะนะ
ครับ
ก็เข้าไปซื้อ หุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Lucky Suki นะ
อืม
คือ Lucky Suki เนี่ยท่านผู้ฟังก็คงจะรู้จักละก็คือเป็นผู้หญิงสามคน แล้วก็เนี่ยมาทำสุกี้เนี่ยไม่กี่ปีมานี้เองนะฮะไม่กี่ปีมาเนี้ยประมาณสักช่วงโควิดเนี่ย โอ้โหโตนะคือไม่ได้โตแบบสุกี้ตีน้อยซึ่งมันมหาศาลนะนะ
อืม ครับ
แต่ว่าโตอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าประมาณน่าจะประมาณสามสิบแปดสาขาอะไรเงี้ยเนี่ยนะ
อืม
เนี่ย <coughs> เซ็นทรัลก็คิดว่าเอออันเนี้ยดีนะ ก็เลยเข้าไป ซื้อหุ้นประมาณเก้าร้อยสี่สิบล้านบาทอ่าเป็นเงินเอ่อเงินเก้าร้อยสี่สิบล้านบาทนะสัดส่วนในประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็ว่าไปแสนสองแสนอะไรไม่ไปพูดแต่นะนะอันเนี้ย <coughs> ไอตัว Lucky Suki เนี่ย เพิ่งจะเปิดหกห้าเองนะ
อ๋อ หกห้า เองเหรอ?
หกห้านะ คือไอ้สุกี้ตีน้อยเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยหกหนึ่ง คือเปิดก่อนโควิดเปิดก่อนโควิดประมาณสองปี
ครับ
นะ ก็คือปีเดียวก็ได้เพราะว่าโควิดจริงๆมาพฤศจิกาก็ปีปีหนึ่งเก้า ไอ้สุกี้ตีน้อยจำไม่ผิดเนี่ยเปิดเกิดปีหนึ่งแปด
ครับ
ไอ้นี่
อืม
ไอ้ไอ้นี่เกิดสอง สามปีที่แล้วนี่เองสองสองอ่ะ นะ หกห้าเนี่ยทำรายได้เจ็ดสิบเก้าล้านบาทเอง กำไร สองจุดหก ล้าน หกหกเนี่ย <coughs> โตนะ
อืม
อ่าแปดสี่สามแปดห้าโตห้า ห้า ห้า เอ็กซ์ อ่ะคือโตรายได้สี่ร้อยเก้าล้านบาท
ครับ
กำไรนี่โตยี่สิบเท่าเลยนะจากสอง
อืม
จากจาก สองจุดหก เนี่ยเป็นสี่สิบหกเนี่ยคือคือกำไรเนี่ยโตคือยอดขายโตสิบกำไรเนี่ยโตยี่สิบ
ครับ ครับ
และปีที่แล้วเนี่ยยอดขายพุ่งไปอีก คืออีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็คือโตเป็นร้อย
อืม
ร้อย ร้อย ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะนะ จาก สี่ร้อยเก้า ล้านบาท หกหก เนี่ย ขึ้นเป็น หนึ่งพันสิบห้า ล้าน
อืม
แล้วกำไรเนี่ยนะ ขึ้นไปเกือบร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะนะ ก็คือจาก สี่สิบหก ล้านเป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านเนี่ยนะ ก็เซ็นทรัลก็ซื้อนะ ก็คือเอาเข้าไปหุ้นนะ
อื้อฮื
ผมก็เดาว่าคงจะเข้าตลาดนะ
อ ครับ
ไม่รู้ว่าในตอนที่ผมคุยกับหนุ่ยเนี่ย ผมเสนอไอเดียหรือเปล่าว่าให้ MK ไปซื้อลัคกี้สุกี้ <coughs> ผมจำได้ว่าผมพูดนะ
คุ้น
เพราะว่าผม
ๆ คุ้น ๆ
ผมมาพูดตอนที่ผมคุย คุยกับไอ้ป้อม เพราะว่าป้อมเนี่ย
ครับ
เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกัน ลัคกี้สุกี้เป็นเพื่อน
อาเข้าใจ
เพื่อนป้อม
อ๋อ
แล้วก็ผมไลฟ์เนี่ย ผมไลฟ์ใน YouTube ผมก็บอกว่า MK เนี่ยควรจะไปซื้อลัคกี้
อืม ๆจริง
เพราะว่าปัญหาของ MK เนี่ย
ๆ
มันไม่มีคนแบบผู้หญิงผู้ก่อตั้งสามคนก็ไปล้างชาม
คิด
ก็ไปลุยเสิร์ฟอะไรพวกนี้เองเลย
อืมๆ
นะ
ๆ ๆ ๆ ๆ
ไอ้ MK นี่ก็กลายเป็นพูดตรงๆเหมือนข้าราชการไปแล้ว
<chuckles>
นะ เป็นบริษัทใหญ่อ่ะ อุ้ยอ้ายไปแล้วนะ
ครับ ครับ
แล้วคุณ คุณฤทธิ์แกก็ คือ คือแกเก่งเนี่ย แกทุบพวกแคนต้าแคนตัน ไอ้เรือนเพชรในสมัยก่อนน่ะ
อา ๆใช่ๆ
ใช่ไหม อันนั้นมันเก่งสมัยก่อนไง
ๆๆ อือ ๆ ๆ ๆ
ใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้นี่มัน มันเป็นยุคเด็กรุ่นใหม่อ่ะ เบบี้บูมก็มาเจอรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่ไหวละ ใช่ไหม คือซื้อเนี่ย
อืม
ซื้อ ซื้อตัวผู้บทเจ้าของอ่ะ เหมือนไอ้ ไอ้เนี่ย ไอ้ ไอ้มาร์คซักเคอร์เบิร์กซื้อบริษัทหนึ่งของเด็กจีนคนหนึ่งเนี่ย อเมริกันเชื่ออะไรจีน สิบเก้าเองอ่ะ
อา ใช่ ๆอาบริษัทเอไอ
จำได้ไหม ซื้อเพื่อเอาเด็กคนนี้นะ
จำได้ครับ Scaler ถ้าจำไม่ผิดชื่อ Scale หรือ Scaler
หรือ Open เอ ไอ เนี่ย ของ ของไอ้แซมเนี่ย ไปซื้อบริษัทของโจนาธานไอฟ์ซึ่งเป็น
ครับ
Chief Designer อดีตน่ะ
อืม
เขามาตั้งบริษัทหนึ่ง ยังไม่ Product ยังไม่ launching เลย ซื้อไปต้องหลายพันล้านเหรียญ ซื้อคน
ครับ
แล้วบล็อกคู่แข่งด้วยไม่ให้มันมาตีเรา
อืม อือ ๆ ๆ
ถ้าคุณไม่ซื้อคนอื่นซื้อไปทำไงอ่ะ ก็บอกผมพูดก็ไม่เชื่อ
เข้าใจ
ไม่ ไม่ ไม่เชื่อเราอยู่แล้ว ใช่ไหม ว่าคุณนึกงาน
อาจอาจจะยังไม่ได้ฟัง เอ๊ย แต่จริง ๆ เขาฟัง จริง ๆ เขาฟัง เขาฟังเขาฟัง
ฟัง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 อยู่แล้วฟังอยู่แล้ว
ผมรู้เขาฟังเขาฟัง
คือ คือหลายอันเนี่ย
เขา
เขาก็ เขาเขาก็ทำนะ
ครับ
แต่หมายถึงว่าเขาไม่ได้ฟังเราหรอกก็คง
เขาเขามีทักมาเขามีทักมา
ก็คงจะแบบ
ฟัง ฟัง มีฟังมีฟัง
มีแนวอยู่แล้วล่ะ
รู้ผมว่า
แนว มีแนวแล้วล่ะ พอดีว่ามึงตรงใจอะไรเงี้ยนะ
อามีแนวทาง มีแนวทาง
เออเออ
ครับ
เหมือนทำบุฟเฟ่อะไรเงี้ย หรือทำออกไฟติ้งแบนอะไรเงี้ย เขาก็คิดได้
อืม
เพราะเขาอ่านหนังสือก็เล่มเดียวกับเรานี่แหละ
ครับ
เออ อ่ะ หนุ่ยมั่ง
โอ้โฮ ผม
<coughs>
คือจริง ๆ พออาจารย์หยิบขึ้นมาพูดเนี่ย ผมก็เลยเพิ่งเห็นเขาเติบโตดีมากเลยเนาะ คือมันโตโตแบบเนี่ย
เออเติบโตมาก
ผม ผมดูกราฟจาก Credence ไปพร้อมกับอาจารย์เนี่ย ผมว่าดู ดูภาพเดียวกัน มันโตแบบภาษาชาวบ้านคือ to the moon อะ มันโตสวยจน
อืม
จนบางทีมันก็โตสวยจนรู้สึกว่าแบบ เอ้ย มันดูเป็นการโตที่มันสวยจนแบบ มัน มัน มันสวยมากอะ หรือว่าไม่รู้ว่าเป็นหนึ่งใน strategy หรือเปล่านะ ที่แบบต้องมีคนสักคนหนึ่งเข้ามาช้อนแล้วผมว่า คือผม ผมมองอีกมุมหนึ่งจากอาจารย์แบบนี้ ผมมองว่าที่ถ้าเกิดที่ MK ไม่ซื้อ MK อาจจะมองว่า หนึ่ง ธุรกิจสุกี้อาจจะเป็นธุรกิจที่ค่อนข้าง settle แล้วหรือเปล่า สอง ในเมื่อตัวเองก็มีความรู้เรื่องสุกี้ดีมากพออยู่แล้ว operation ดีอยู่แล้ว การจัดการวัตถุดิบที่ได้ดีอยู่แล้วเนี่ย ก็พอเปิด
<coughs>
พอเปิดโบนัสของตัวเองอะ โบนัสสุกี้ตัวเองอะ ก็เลยน่าจะ น่าจะค่อนข้างดูทรงแล้ว น่าจะไปได้ดีกว่าการที่ไปซื้อคนอื่นหรือเปล่า และสามผมว่าอีกข้อนึงอาจารย์ ผมว่าทาง MK จะมองพอร์ตตัวเองใหม่ว่าแบบนี้ อาจจะอยากหาร้านอาหารใหม่ๆเข้ามาเติมในพอร์ต เพราะอย่างที่เห็นเขาเองก็เอาอย่าง เออ ร้านฮัมเบิร์ก ฮิกินิคุ โทโคเมะ จากญี่ปุ่นตรงเข้ามาเปิดในไทยก็ผมว่ามัน มัน ผมว่ามันเป็นร้านที่อร่อยนะ แล้วก็มีคนญี่ปุ่นแท้ๆมานั่งกินก็ค่อนข้างเยอะ ผมว่าเขาอาจจะมองพอร์ตความเรียกว่าอะไร ความ ความ ความหลากหลาย ความ diversify มากกว่าว่าถ้าเกิดฉันมีอาหาร ฉันมีเครือสุกี้แล้ว ฉันมีสุกี้ในมือแล้ว ฉันอาจจะอยากไปเติมพอร์ตอื่นๆแทนก็ได้ ผมมองอีกมุมหนึ่งอาจารย์คิดว่าไงครับ
<coughs> คือหนุ่ยจำไอ้ บี ซี จี Matrix ได้ไหม
อ่ะจำได้จำได้
มันแบ่งเป็นสี่ช่องอะนะ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นทำธุรกิจแบบแบบมีหลายตัวที่เรียกว่า portfolio เหมือนหุ้นน่ะ
อืม
ถ้าทุกฟังคิดตามนะ ถ้าใครอยู่หน้า ChatGPT หรือว่าอยู่หน้าเว็บอะไรก็เข้าไปดูก็ได้ ก็คือมันมีบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Boston Consulting Group อันนี้เป็นที่ปรึกษาทางกลยุทธ์เนี่ยเขามีโมเดลอยู่อันหนึ่งเรียก บี ซี จี คือเขาเอา
ครับ
Market Share กับกับการเจริญเติบโตเนี่ย <coughs> เข้ามาตัดกัน
อืม
แบ่งเป็นสี่ช่อง ช่องซ้ายล่างเนี่ยก็คือการเติบโตต่ำแต่ Market Share สูง
อืม
นะซ้ายบนเนี่ยการเติบโตสูง Market Share ต่ำขวาล่างการเติบโตต่ำ
อืม
Market Share ต่ำนะ
อืม
ไอ้ขวาบนเนี่ยผมจำไม่ได้ละ
เป็น question mark
อ่า question mark เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วตาโต๊ะอะไรเงี้ยนะแต่สามอันเนี่ยที่ต้องดู
ครับ
MK ที่ไปซื้อโน่นซื้อนี่ได้เพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
เพราะมี cash cow ไงแล้วก็มีสุกี้เป็น cash cow
อา มีตัวทำเงินอยู่
เป็นทัพหลวง
ครับ
ใช่ไหมผมถามหน่อยอย่างกรณี Google เนี่ยนะมันทำอะไรกำไรบ้าง มันก็ทำ YouTube มันก็ทำไอ้ตัว
อืม
AdWords ใช่ไหมเวลาเราเข้าไปเนี่ยไปซื้อ
ครับ
AdWords เนี่ยนะ
ครับ
อย่างอื่นนี่ไม่ค่อยได้กำไรหรอก Waymo รถรถอะไรพวกเนี้ยใช่ไหม
อืม
วันหนึ่งถ้า AdWords มันไปไอ้ที่เราขายคำไปใน Google มีอันเป็นไปเนี่ยคุณอยู่ได้ไหม
อืม ยาก
อยู่ลำบากกันนี่ไงทุกวันนี้อยู่ลำบากแล้ว
ครับ
คุณไม่ลงมาเล่น เอ ไอ คุณก็มีปัญหาลงมาเล่น เอ ไอ ไอ้ AdWords ก็ใครจะไปซื้อกูเราคนก็ทุกวันนี้เข้า เอ ไอ แล้วใช่ไหม
อืมใช่ ใช่หายไปครึ่งหนึ่ง
อันนี้ก็เหมือนกันคุณต้องปกป้องตัวทัพหลวงก่อนสิ
อ
เพราะว่า MK เนี่ยมันเป็นตัว
ืม
cash cow ผลิตเงินสด
ครับ อืม
แล้วคุณดูไอ้แหลมเจริญกำไรไหมเล่าไปดูดิกำไรกี่บาท
เออ กำไรไหมอะ เดี๋ยวนะ
แล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นอยู่อันนึงชื่ออะไรไม่รู้ที่เขาซื้อมา
เอ่อ ยาโยอิ
ที่ที่ไม่ใช่หนุ่ยยาโยอิเป็นไงล่ะได้ความนิยมไหมล่ะได้รับความนิยมไหมใช่ไหม
อา ไม่ทราบอันนี้
และ เอ็มเค
ครับ
นี่สไตล์ MK นี่แพงไปดูเลย
อืม <chuckles>
ขึ้นชื่อว่า MK แล้วก็ในเครือ MK นี่แพงผมกินสุกี้เมื่อก่อนผมกินไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ฟูจิเนี่ย
กินอะไรครับ? อาฟูจิ
แล้วผมผมกินที่ตรงวิลล่ามาร์เก็ตเนี่ยเอ้ยวันนั้นเนี่ยแต่ผมผมก็ไม่ได้กินไอ้ไอ้ไอ้ตัวไอ้สุกี้สายพานเนี่ยหนึ่งนะ
ครับ ครับ
ดังๆอ่ะผมไม่ได้กินเอ๊ะมันมีมันมีสามอันเลยไอ้อาหารญี่ปุ่นเนี่ยผมก็แวะไปกินไอ้ไอ้ของ
อืม
MK เนี่ยว่าโอ้แพงว่ะ
อื
ผมกลับมากินฟูจิอย่างเดิมดีกว่า
ม ครับ อา แต่ของดีนะ
ใช่ไหม
แต่ของดีนะ ต้องออกตัวช่วยเสริมนิดหนึ่ง
ของดีใช่แต่มันแพงสำหรับเราอ่ะมันแพง
อา แต่ราคาสูงไปหน่อย
เออไปบางทีไทกุ้ยเหรอแพง
ครับ คืออะไรอะ?
ก็แพงมากไงไทกุ้ยเหรอกุ้ยก็แพงไง
อ๋อ โอเคๆ
ไทก็มาก ไทกุ้ยเหรอแพงอ่ะไปอยู่เมืองจีนก็ต้องบอกเลยแพงคือแพงคือหมายความว่าอะไรกินบ่อยไม่ได้
ครับ อ๋อ อ้าวแต่ อา มันก็เลยเป็นร้าน Occasion
กินบ่อยไม่ได้ กินบ่อยไม่ได้
สิ้นเดือน วันพ่อวันแม่นี่
เออ
เป็นร้านวันพ่อวันแม่นะ ต้องบอกเลยนะ MK เนี่ย
ไม่ใช่แล้วคนรุ่นใหม่ไม่กินคนรุ่นใหม่ไม่กิน
เออก็ก็แอบเห็น ก็แอบเห็น
ยาโยอิคนรุ่นใหม่ก็ไม่กินเขาไปกินอะไรไม่รู้ไอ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 ้ที่สั่งทางแอปได้อะผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วที่เป็นสุกี้เป็นคำไอ้ไอ้ไอ้
อืม เอ่อ Emily ใช่ไหม
เป็นคำคำอะ
เอมมี่ Emily สักอย่าง
ไม่ใช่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 ชื่ออะไรมันชื่อญี่ปุ่นอะผมจำไม่ได้แล้วเมื่อก่อน
ไม่ใช่เหรอ? อ๋อ เหรอ
จะไปเนี่ยที่มันกินเป็นก็นั่งแล้วกินแล้วสายพานมันไหลมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
ทีนี้คุณอาจจะไปซื้อคือ MK ไม่ได้หมายถึงว่า MK จะไม่ซื้อ MK จะบอกว่าซื้อหรือเอาเข้ามาจากต่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
แต่คุณต้องคิดดูดิว่าคุณถ้าเกิดว่าไอ้สุกี้คุณมีอันเป็นไปคุณจะอยู่ยังไง
อืม
ใช่ไหมอ่ะคุณดูคุณหนุ่ยหนุ่ยดู
ครับ
เวลาเราทำธุรกิจอะไรอ่ะเราอยู่ใน segment เดียว segment หนึ่งใช่ไหม
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าในตลาดมันมีหลาย segment น่ะ คุณคุณคุณอยู่ใน segment เดียวเนี่ย ไอ้ segment อื่นๆที่มันกำลังโตขึ้นมาทำยังไงอ่ะ คุณจะปล่อยมันไปเหรอเช่นการบินไทยกูก็แพงกูอย่างเงี้ยอ้าวแล้วก็ที่มันถูกๆอ่ะมึงไม่เอาบ่
อืม
เอเชียมันก็เห็นไงมันก็มาทำไง
ครับ
ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่
โอ้
segment เราไม่ใช่ segment เรา อ่ะแล้ววันหนึ่งไอ้ตรงนั้นมันโตขึ้นมาแล้วไอ้คนที่กินนั่งการบินไทยบอกว่ากูไปทำไมวะไอ้ ไอ้ไอ้เชียงใหม่ต้อง สามพัน บาทกูนั่งพันบาทได้
ครับ
คนก็แห่ไปนั่งพันบาททั้ง corporate แล้วก็ทั้งคนด้วยหมายถึงว่า corporate อะลดค่าใช้จ่ายด้วยถูกไหม
อืม อื ม อืม ครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน
เออ
MK คุณแพงแล้วคุณอยู่ในห้าง นะอ่ะแล้วเห็นไอ้ตีน้อย ก็ไม่ได้สนใจอะไร
อาถูกต้องๆ
คนละ segment
ถูกต้อง
ทั้งที่คุณฤทธิ์ก็อ่านหนังสือ ไอ้ Innovation Dilemma ของคริสเตนเซน
อ๋อเล่มนั้น
เขาอ่านอยู่แล้วอ่านอยู่แล้วว่าจะต้องมีไอ้ตัวใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มามาในตลาดล่างอ่ะ
ครับ อืม ๆ ๆ ๆ อืม ครับ
แล้วมากินแชร์พอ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 มันสร้างฐานได้มันก็มากินตัวบน
ครับ
ใช่ไหมก็เนี่ยคนพอกินตีน้อยเยอะเนี่ยยอดขาย MK ก็ตกไง
อืม
ตกจนเขารู้สึกพอรู้สึกปุ๊บเขาก็มาทำ บุฟเฟ่ในชื่อ MK จากนั้นก็ ค่อยๆกรูมไอ้ตัวนี้ขึ้นมาโบนัส
อา โบนัสโบนัส
อ้าว ไอ้ลัคกี้ดูซิเนี่ยปีหนึ่งมันออกมากี่สาขาสามปีมันขายไปพันล้านแล้ว
ครับ
คุณไม่ไปซื้อมันแล้ว ผมบอกมันไม่ไปซื้อแล้วคุณก็ได้แม่ทัพแล้วคุณก็ ใส่ไอ้ตัว supply chain เข้าไป supply chain คุณต่อรองได้เยอะอยู่แล้วนี่เพราะคุณซื้อเยอะคุณยอดขายคุณหมื่นกว่าล้านคุณซื้อหมูซื้ออะไร
อืม
คุณก็ใช้ความเป็น MK เข้าไปช่วยสามสาวนี่ซื้อสิ
ครับ
ใช่ไหมแล้วคุณก็แล้วคุณก็เอาเอาเอาไอ้สามสาวเนี่ยไปฟาด
แม่
สุกี้ตีน้อย
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วสามสาวนี้ถ้าไปอยู่ในมือคนอื่นมันไม่มาฟาด MK เหรอ
อา ทีนี้
ในณวันนี้มันอยู่ในมือคนอื่นไปแล้ว
ผม เดี๋ยวผม ผม คุณ คุณว่าแบบนี้นะ เดี๋ยวนะ ผมขอออกตัวช่วย defend MK ก่อน ในฐานะผมเองก็เป็นแฟน MK อ่ะเรามา
อ่าดีดีดีผมจะได้ฟาดผมจะได้ฟาด <laughs>
defend คนละมุม อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ผมออกตัวแทน MK หน่อย อ่ะ แต่ตอนนี้เขาก็ develop product ที่ผมจำได้คือเขาไปออกบะหมี่เป็ด
เออ มาจ้างหนุ่ยไปทำไอ้
สัก
Data ไป
สักอย่างอยู่ใน อยู่ในเซเว่นแล้วไง
เออ
มันก็เข้าถึงง่ายแล้วไงอาจารย์จะเรียกว่า อย่างนี้ไม่ diversify หรอ อ่ะ เดี๋ยวผม ผม มันต้องมีคนละมุมกันบ้าง
อ่าผมถามเลยนะไอ้บุ๋มอะไอ้บุ๋มอะตอนตอนอยู่บาร์บีคอนน่ะ
ครับ
นะ ไอ้บุ๋มเนี่ยก็จะทำไอ้น้ำจิ้มออกมา
เฮ้ย แต่นั้นเขา เขาไม่เข้าร่วมนี่ เขาไม่เข้าร่วมนี่เขาดู
ไม่คุณดูดิคุณดูดิน้ำจิ้มออกมาแล้วไอ้เจ้าของไอ้เจ้าของไอ้สะดวกซื้อมันก็ทำออกมาก่อน
ครับ โอ้โฮ อาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่อง
ใช่ไหม
เรื่องราวกันประมาณหนึ่ง
อ่ะแล้วอันนั้นแล้วถาม MK เนี่ยผมถามใน MK เนี่ยที่เป็นชุดๆเนี่ย มีคนกินกี่คนวะ
อืม
ในพอร์ตน่ะ ที่เขารายงานตลาดหลักทรัพย์อ่ะ มีคนกินกี่คน
อันนี้
สุกี้เนี่ยมันต้องกินกันหลายคนมันสนุก
ไม่ทราบ อา
เอ อ คุณหนุ่ยกินสุกี้ชามแต่ผมมากินสุกี้ชามเดียวอย่างนั้นผมก็ต้องไปกินที่ไอเอวิส
ก็เข้าใจ
ก็ต้องทำสดๆเลยแล้วก็กิน
ครับ อา
ไม่ใช่ว่าผมว่าเออหยิบเข้ามาแล้วมาต้มเองไม่เอาอะต้มเองที่บ้านไม่สนุก
ๆ ๆเข้าใจๆ ครับ
ถ้ากินเป็นชามไปกินข้างนอกเลย
อ๋อ
นะ หรือว่ากินเป็นชามผมสั่งเรือนเพชรมาเลย
แม่
คือ คือ คือหนุ่ยอย่าลืมนะว่าตอนนี้เราสามารถสั่ง ไลน์ แมน สั่ง Grab ได้ทั้งประเทศนะ
อา อันนี้จริง
ไม่ได้สั่งได้แต่กรุงเทพนะ คือหมายถึงว่าเนี่ยผมก็สั่งสุกี้แล้วก็ส่งมาส่งเลย
จริง
กูเรื่องอะไรต้องไปซื้อเซเว่นวะ
ครับ อ้าวแต่ผมมีแต่ให้ก่อน
ใช่ไหม
ผมมีแต่ให้ก่อน
เออ
อ้าว
เออ เออ
ผม
แต่จ้าแต่ป่ะ
ถ้าเกิดผมดู อ่า ยัง แต่ถ้าเกิดดูแบบเนี้ย
<laughs>
อาจารย์ ถ้าอาจารย์อยากกินบะหมี่ ชุดบะหมี่หยก MK มีน้ำจิ้มต่าง ๆ พร้อมเนี่ย อาจารย์แค่เดินไปเซเว่น เซเว่นมันมีทุกที่ เดินไปเสร็จ จับอุ่นเข้าไมโครเวฟ อะไรก็แล้วแต่ กินได้เลย หกสิบเก้า บาทเอง อ้าว ไม่ขยายพอร์ตเหรอ?
ก็ไม่อยาก คนที่ คนที่กินน่ะ เซเว่นน่ะ เขาก็ดูราคานะ
ครับ
เขาก็ดูราคานะ หกสิบเก้า บาทเนี่ย ผมรวมกันสามคนกูไปตีน้อยดีกว่า กินตีน้อยเนี่ย สองร้อย กินไม่ได้อั้นเลยอ่ะ คือหมายถึงว่าคนมันไม่ คนมันไม่ได้อยากกินสุกี้อยู่บ้านขนาดนั้นน่ะ
อือ ๆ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 
ใช่ป่ะ มันไม่เหมือนกับเป็นกินสลัดผัก มันต้องกินทุกวัน มันไม่เหมือนกับกินมันม่วงอะไรพวกนี้ เพราะว่ามันเป็นสุขภาพ หรือบางคนกินกระพงกะเพราอะไรเงี้ย ใช่ไหม
ครับ
เออ มัน มันมี แล้ว แล้วในต่างจังหวัดสุกี้มันก็ไม่ได้แพงนะ คือ คือผู้ฟังต้องเข้าใจว่าไม่ได้มีสุกี้ตีน้อย
อืม
มันมีสุกี้ร้านสุกี้ถูกถูกๆเต็มเลยนะ
อา มันมีสุกี้หลากหลายมากวันนี้ต้องบอกก่อน
เออเยอะแยะมาก เยอะแยะมาก
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้
ถ้าเราดูยอดเนี่ยก็คือ ไอ้พวกนี้มันเล็กๆน้อยๆ
อื
ถ้าตรงนี้มันทำรายได้จริงอะ
ม ๆ ๆ ๆ
ยอดขายกำไร MK ไม่ กำไร MK ไม่ร่วงหนักหรอก
อื
แล้วมีอยู่วันหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ม
MK ร่วง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ประกาศตัวเลขมา
สิบแปด
ประกาศตัวเลขออกมา MK ยอด MK กำไรลดอะ
อื
ยอด คือหุ้นตกไปวันเดียว
ม
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อื้อฮื
แล้วมึงดู เดี๋ยวไปดูวันนี้ที่พอดีเราอัดเทปเขาไม่รู้ว่า
อ
เฮ้ย MK เหลือเท่าไหร่วะ จะตกอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เปล่า ตกไปเรื่อยๆแบบนี้จะเหมือนหุ้นเฮียฮอนะ เฮียฮอเนี่ยตก <laughs> จำได้ไหม เฮียฮอตก สามสิบ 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 สามวัน
อ๋อ
ร่วงก็หมดเลยนะ
แม่ อันนี้ก็ส่วนตัวผมยังเป็นแฟน MK นะ ต้องออกตัวก่อนนะว่าผมต้องออก
เออ เอาเอ็มเคมาจ้างเลยเนี่ยไปทำ Data
ผมอะชอบกิน MK ตั้งแต่เด็กนะครับ จ้างได้จ้างได้จ้างได้
ถ้าจ้างคุณเนี่ย ถ้า ถ้าถ้าจ้างคุณเนี่ย
นะครับ
คุณบอกไปตั้งนานแล้ว เฮ้ย คุณฤทธิ์ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะเนี่ยตัวเลขดูดิเนี่ยแล้วดูดิใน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 เว็บเว็บอะไรเนี่ยเขาพูดถึงแต่ตีน้อยนะแม่งร้านค้าของเราพูดเท่าไหร่แล้วที่พูดถึงเราพูด
<chuckles> โอ้โฮ อืมอือ ๆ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 
negative หรือ positive มันส่งสัญญาณได้
อันนี้ก็จริง อันนี้ก็จริงแล้วก็
ใช่ป่ะออกซี อาร์ เอ็ม เป็นยังไงหนึ่งในห้าเล่ม Social Listening เป็นยังไง
ครับ <chuckles> ขอบคุณครับ
นะ Data Driven เป็นยังไงนะ
แต่นี่ผม ผมดูจาก Data อาจารย์ดูจาก
เออ
Social Feed ส่วนใหญ่ที่เจอก็จะมาโพสต์จาก เอาพูดตรงๆ โพสต์จากสุกี้ตี๋น้อยอะค่อนข้างเยอะ ดูเหมือนตี๋น้อยค่อนข้างขยันทำ
ใช่ ก็ Gen Z ไงเอาง่ายๆไม่ต้องรู้ก็ได้
Marketing จุกๆจิก ๆ อยู่เรื่อย ๆ เลยนะอาจารย์นะ
ตี๋น้อยเนี่ยคือ Gen Z ลูกค้าคือ Gen Z Gen Z แม่ง
ครับ
born digital
อืม
born digital ใช่เปล่าเกิดมามันก็มีมือถือแล้วสมัยนั้นน่ะตอน
โอ้โฮ
Gen Z เกิดอ่ะ
ผมว่า วันนี้มันกลายเป็นคนน่ะจะหยิบตี๋น้อยกับ MK อะมาเปรียบเทียบชนกัน โดยคนก็ดันลืมคิดไปว่า แต่ตี๋น้อยกับ MK อะมันคนละ segment นะ แต่กลายเป็นว่าตอนนี้พอ ซี อาร์จีเข้ามา
ผมเปรียบอะไรไหม
เปรียบเทียบกับอะไรอาจารย์ว่า ว่ามาเชิญ
MK ก็ไทยไงเมื่อก่อนไทยข่มกัมพูชาไหม
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยในอดีตโบราณแล้วเราตีไปตีเขมรจับพญาละแวกอะไรพวกนี้เห็นป่ะสมัยพระนเรศวรน่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เนี่ยกษัตริย์กัมพูชามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร
อืม
พระมหากษัตริย์ไทยทรงแต่งตั้งนะ
อืม
เออปืนราชาภิเษกกษัตริย์กัมพูชาเลยนะไปดูดินักองค์ด้วงนักองค์ตนอะไรผมจำชื่อไม่ได้ละ
ครับ
นะ
อืม
แล้วคุณดูแม้กระทั่งเนี้ยช่วงเขมรแดงในกัมพูชาเป็นไงโอ้โหมาพึ่งเราเนี่ยบ้านหนองจานเนี่ยเมื่อก่อนเป็นศูนย์อพยพใช่ไหม
อืม
แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้กัมพูชาเป็นไง
แต่เดี๋ยวก่อน
และตอนนี้กัมพูกัมพูชาเป็น
เป็นไงครับ
กัมพูชาเป็นลัคกี้ที่มี ซี อาร์ จี หนุนด้วย
อ๋อ เออ พออาจารย์พูดแบบนี้
ก็คือจีนไงคือจีนหนุนไง
อ๋อ ผมเลยเห็นภาพอย่างหนึ่ง ซี อาร์ จี มีความได้เปรียบคือเป็นเจ้าของ อ่ะ เป็น จะเรียกเป็นเจ้าของไม่ถูก
ไม่ใช่
เป็น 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 พาร์ทหนึ่งของเซ็นทรัลเนาะ
เป็นของพื้นที่ ที่พื้นที่เจ้าของพื้นที่
อ่ะ เออการจะได้พื้นที่ก็ง่ายกว่า นั่นหมายความว่า หลังจากนี้เราเห็น ลัคกี้ เข้าไปกระจายอยู่ในเซ็นทรัลโดยส่วนใหญ่
Lucky at Door Gate อ่ะพูดภาษาอังกฤษคือ Lucky at เอ็ม เค Gate อ่ะอยู่หน้าประตูเอ็ม
โอ้โฮ
เค เลยแล้วพอเขาเป็นในเครือเขาจะให้ทำเลที่ดีมาแล้ว
ครับ
ใช่ไหมของเขาเองนี่มึงขายร้อยหนึ่งกูได้สี่สิบมึงกำไรร้อยกูได้สี่สิบเขาก็มาไว้ในข้างหน้าสิ
อาถูก ๆ โอ้โฮ
ใช่เปล่าเมื่อก่อนไอ้ไอ้ลัคกี้มันเข้าได้ไหมเล่ามันเข้าไม่ได้มันแพง
แต่อย่างงี้ อาถูกๆ
แต่นี่พอคุณอยู่ในเครือเขาก็ให้ค่าเช่าคุณถูกสิ
ๆ อา ถูก ๆ ๆ โอ้โฮแบบนี้นี่น่าจะเดือด
ใช่ไหม ค่าเช่าคุณถูกปุ๊บค่าค่าเช่าคุณถูกปุ๊บคุณต้องขายแพงเหมือน MK มาเล่า
ครับ
เอ็ม เค มันแพงเพราะส่วนหนึ่งเพราะว่าค่าเช่า
แต่ อาจารย์ มีรายหนึ่งเราลืมพูดถึงกันไปเลย ทั้งที่เมื่อก่อนเขาก็มาแรงนะ อย่างในเครือโออิชิที่ชื่อว่าอะไรนะ ชาบูชิ ใช่ไหม ก็เป็น ชาบูต้มๆหม้อๆของใครของมัน ดูเหมือนวันนี้ก็ไม่ค่อยถูกการพูดถึงนะ หรือเพราะแค่เขาไม่ใช่เป็นสุกี้โดยชื่อคนเลยไม่ค่อยพูดถึงอย่างนี้หรือเปล่า
พวกชาบงชาบูมันก็มีคนกลุ่มหนึ่งกินน่ะแต่ว่าคือในแง่ความแมสเนี่ยคนมันก็ยังกินสุกี้มากกว่าใช่ไหม
ครับ อา ยังชอบสุกี้มากกว่า
อย่างชาบูอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่หรอกไม่กินเลยก็ว่าได้แต่ผมกินสุกี้
ครับ อืม
แต่ผมกินสุกี้ชามเดียวไงเพราะเพราะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเฮ้ยสุกี้ชามเดียวเนี่ยแม่งเกิดได้นะไม่งั้นคุณคุณตกไปอยู่ในมือไอ้เอลวิสไปอยู่ในมืออะไรหมดอะแล้วเอลวิสมันติดได้มิชลินนะ
อาจริง อา อุ๊ย แต่พออาจารย์
สามสุกี้ไม่มีสามสุกี้นี่ไม่ได้มิชลินเลยนะสุกี้เอลวิสได้มิชลินนะ
โอ้ จริง ไม่ได้กินนาน ทีนี้ผมนึกออกได้ว่าเมื่อเดือน สอง เดือนก่อน สอง เดือนก่อน สาม เดือนก่อน MK มีออกสุกี้ผัด ไม่รู้อาจารย์ได้ลองกินไหม สุกี้ผัดๆ
อ่าอ่าอ่าเอามาผัดทั้งหน้าเลยควันควันควันเกินขึ้นแล้วก็
อะ ผมลองไปกิน เออ เออๆจริง
ดูดพี
ควัน
เอ็ม สองจุดห้าตายดิหน้าโต๊ะคุณเลยอ่ะ
ควัน ควันเกินไปหน่อย แต่ผมมารู้ตอนหลังว่าสั่งให้เขาไปผัดที่ครัวแล้วเอามาเสิร์ฟได้ มันโอเค
เออ
แต่ดูตอนนั้นก็ดูคนกินเยอะนะ
แล้วพูด
คนกลับไปกินเยอะนะ แล้วเขาก็ดันไม่ continue เมนูนี้ต่อ อาจารย์คิดว่าถ้าเกิด MK ผันมาขายเป็นผัดๆ จานๆ จบๆ กินเป็นคู่บ้าง อาจารย์คิดว่าไง
คือ MK อ่ะต้อง reinvent เมนู reinvent business model นะอ่ะแล้วอันนี้แล้วหมายถึงว่าเอาคุณผัดอย่างเงี้ยนะคือคือสุกี้แห้งเอาพูดง่ายๆคือสุกี้แห้ง
ครับ อ่า สุกี้แห้งใช่
เมื่อก่อนเนี่ยคือสุกี้แม่งคือสุกี้น้ำแต่ตอนหลังอะคนกินสุกี้แห้งอย่างผมเนี่ยผมกินเอวิสเนี่ยผมกินแห้งชามน้ำชามแต่ผมผัดน้ำด้วยผมผัดน้ำด้วยคือหมายถึงว่าผมไม่ผัดผมไม่ผัดน้ำมันนะ
อืม อ๋อ อ๋อ
ผมผัดน้ำเนี่ยคือสุกี้เป็นอาหารสุขภาพนะหนุ่ย
อ๋อ เหรอ
เพื่อสุขภาพต่อเราผัดน้ำแล้วก็จิ้มเราจิ้มน้ำจิ้มน้อยๆช่วงหลังคนกินสุกี้แห้งเยอะ
ครับ
เอ็ม เค เพิ่งจะมาทำผัดเขากินกันเยอะแยะไปหมดแล้วคือหมายถึงว่า
อ๋อ
MK เนี่ยทำเหมือนอะไรรู้ไหม Apple
อะไรครับ Apple
Apple คนอื่นก็ทำไปหมดแล้วก็พวกไอ้
ยังไง <chuckles>
ไอ้ไอ้มีกี่กล้องแบบพับเพิบอะไรพวกเนี้ย
อ่า เทคโนโลยีนู่นนี่นั่น เออ
แล้วก็แบบซูมกันเป็นร้อยเท่าอะไรอีนี่เพิ่งซูมแปดเท่าอะไรเงี้ยแต่ Apple มันมี Operating System ของมัน
อืม
มันมี Ecosystem ของมันแล้วคนใช้ Apple เพราะมันเป็น Apple ใช้ iPhone เป็น Apple มันเป็น Luxury Mass
ครับ
ใช่ไหมแต่ MK ไม่ได้อยู่ในสถานภาพนั้น
อ้าว แหม ฟังดูแล้ว อ่ะ ผมอยากให้อาจารย์ฝากนิดนึงแล้วกัน
อ่าฮะ
สมมุติถ้าเกิดผู้บริหาร MK มาฟังคลิปนี้ อยากแนะนำให้เขาทำอะไรหลังจากนี้บ้าง
หาคนที่มี mindset ที่ไม่ใช่ mindset MK มาลบ ทุกวันนี้เอาแม่ทัพที่ลบแบบสมัยก่อนนะมาลบ หรือแม้กระทั่งเป็นลูกสาวอ่ะก็ได้อิทธิพลมาจากคุณพ่ออยู่แล้วไง
อืม
มันต้องมีมันต้องคือคือยุคนี้มันเป็นยุคของ talent น่ะนะในโลกนี้ซื้อกิจการนี่ซื้อคนนะ
ครับ
ไม่ใช่ทั้งหมดนะแต่ส่วนจำนวนมากเลยเอาคนนะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลบแล้วเราใช้ mindset เดิมลบเนี่ยเราไม่ชนะเนี่ยเราต้องเอาคนที่มี mindset ใหม่ที่จะไปฟาดได้ผมถึงเสนอให้ซื้อลัคกี้ไงเพราะมัน mindset founder ที่ลงไปรบลงไป้คลุกไง
ไม่ทันแล ว ไม่ทันแล้ว
ทันแล้วเขาไม่ได้กะซื้อเขาไม่ได้กะซื้อไม่ใช่ไม่ทันเราไม่ได้กะซื้อผมพูดไปต้องสามเดือนแล้วสี่เดือนแล้วใช่ไหม
เขาซื้อแล้ว อ๋อครับ <chuckles>
นะถ้าถ้าซื้อ
อ้าวไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นแล้ว
นะ เออนะถ้าฟังจริงๆมีรายละเอียดเดี๋ยวไปฟังพรุ่งนี้แล้วกันนะวันนี้เรามียี่สิบห้านาทีเองขอบคุณหนุ่ยมากนะครับท่านผู้ฟังครับไปกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ